สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC มอโจ FC หมอลำครับ ครับเช้านี้นะครับวันอังคารนะครับช่วงเช้าๆครับก่อนจะเข้าที่ทำงานนะครับ กาแฟจักหน่อยกันครับร้านอเมซอนนะครับ
หนึ่งแก้วชาเขียวเย็นลูกค้าบัตรคิวที่สามสิบเจ็ดค่ะ เครื่องดื่มลูกค้ารับถุงด้วยไหมคะ
ช่วงเช้าๆครับพี่น้อง
ขอบคุณมากค่ะแต่หน้าเชิญใหม่ค่ะ
จะเข้าที่ทำงานนะครับ ชาเขียวจักหน้อยก่อน เมื่อคืนนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ อยู่ที่ นางรองครับอยู่นางรองขึ้นมันก็ไปนะครับแต่ ก็กลับมารอบดึกนะครับ รอบดึกเนาะก็เลย เสียงอาจจะไม่ค่อยมีปานใดครับ ฝุ่นหลายครับเมื่อคืนฝุ่นหลาย นะครับ
ของพอในร้านด้วยจ้า
เขามาทักทายพี่น้อง FC เดี๋ยว
อะไรกินเบียร์เหรอ
เขาที่ทำงานกันเดี๋ยวไปทักทายกันต่อที่
หมดแล้วเนาะ
ทำงานนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปต่อคลิปที่ทำงานนะครับอันนี้อเมซอนครับ
เอาก็ให้เบิร์ดบอก นี่ยังไง นี่บอก
ครับ ก็มาต่อคลิปกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวหามุม ต่อคลิปนะครับ ทักทายกับ พี่น้อง FC ต่อ นะครับ ช่วงเช้าๆ เมื่อคืนนะครับก็บรรยากาศที่ นางรองนะครับผมก็ได้ไปเก็บบรรยากาศนะครับไปเจาะนะครับไปทำ มา เจาะเกี่ยวกับ FC อีหลาน้อยนะครับถามถึงผู้ที่มี เว้าถึงอีหลานะครับถ่ายทอดไอ้ความรู้สึกบ่ว่าสิเป็น แม่แม่คุณแม่คุณยาย นะครับคุณย่าคุณยายนะครับที่เว้าถึงอีหลาเนาะแล้วก็ คือ ประเด็นที่มาคุยมื้อนี้นะครับก็คือ ในการที่ จะทำสกู๊ปข่าวนะครับในแนวทางของ ช่องสอหนุ่มทะเบียนนะครับก็สิประมาณจะทำเป็นเจาะนะครับเจาะ ข่าวนะครับ เจาะประเด็นเกี่ยวกับความรู้สึกของพี่น้อง FC ที่มีต่อหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานะครับตั้งแต่เพิ่นเข้ามาวงการนะครับที่ได้ ประธานโทษครับเสียงนะครับอาจจะแหบแห้งนะครับ หวัดลงคอนะครับตั้งแต่อีหลาน้อยเฮาเข้ามานะครับเข้ามาอยู่สาวน้อยนะครับเพิ่นเป็นจั่งใดมีความรู้สึกแต่ละคนนะครับบอกถึงความรู้สึกที่มีต่ออีหลานะครับนั่นคือแนวทางนะครับที่ประเด็นที่ผมจะมาบอกกับพี่น้องมื้อนี้นะครับว่าแนวทางในการเฮ็ดข่าวเป็นจั่งใดแน่นะครับตั้งแต่เฮ็ดมาสี่เดือนห้าเดือนนะครับก็เลยว่าสิฉีกแนวนะครับเพราะว่าบางทีหลายๆมุมนะครับหลายๆคนหลายๆตัวตนหลายๆผู้ที่จะถ่ายทอดการทำ YouTube ทำข่าวนะครับอาจจะเบิ่งบริบทหลายๆคนนะครับทางหนุ่มสอก็เลยสิว่ามาประมาณนี้จังไดพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็เม่นมาบอกแนวทางกันได้นะครับเด้อว่าทิศทางแนวทางเฮ็ดจังซี่ล่ะคือแล้วคือเป็นจังไดแน่นะครับเพราะว่าผมก็เพราะว่าบางเทื่อในการทำข่าวหรือจะเป็นอาจจะเป็นทำรายการข่าวนะครับเจาะอ่าอ่าเจาะข่าวอีหลาน้อยจังซี่ก็ได้นะครับเพราะว่ามื้อใดเฮาที่บ่ได้ไปตามวงนะครับเราทำงานเราอาจจะหาข่าวหรือหาเจาะนำที่ทำงานหรืออ่า เอฟ ซี ที่อยู่ในพื้นที่ว่าเออเพิ่นมีความรู้สึกจั่งใดแน่กับอีหลาน้อยเฮานะครับกับอีหลาน้อยนะครับอุ๋งอิ๋งนะครับว่าอ่าเป็นจั่งใดมีความภาคภูมิใจกับเพิ่นจั่งใดนะครับนะเอาง่ายก็คือเอาถามความรู้สึก เอฟ ซี ที่มีต่ออีหลานะครับเนาะเราจะทำเป็นข่าวอ่าเกี่ยวกับเชิงบวกนะครับเชิงบวกเชิงบวกนะบอกถึงอีหลาน้อยเฮานะครับเชิงบวกนะครับก็คือนำนำความรู้สึกของแต่ละคนนะครับถ่ายทอดมาบางเทื่อบางที่นะครับอาจจะนะครับนำเสนอบ่ถูกใจ เอฟ ซี หรือผิดพลาดประการใดกับประธานอภัยไว้ณที่นี้นำด้วยครับบางเทื่อหน้างานนะครับบางบางครั้งบางที่หน้างานอยู่หน้างานกับสถานะสถานการณ์มันมันเป็นเรียลไทม์เลยครับพี่น้องบางทีบ่ได้บางที่นะครับคือเราไม่ได้เตรียมบ่ได้เตรียมบ่มีสคริปต์ให้ถามหรือแม้แต่เสียงบางเทื่อเฮาอาจจะในงานมีเสียงเพลงเสียงดังเสียงนั้น เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับก็มีเมนอยู่ว่าเออควรใช้ไมค์ใช้แล้วผมเคยบ่รู้นะครับว่าในส่วนตัวโทรศัพท์ผมมันอาจจะยังบ่รองรับเนี่ยเคยใส่ไมค์อยู่แต่เสียงมันแตกแล้วก็มันไม่ได้กับสองอ่าส่วนมากส่วนใหญ่ที่เรามาทำ YouTube กันของสาวน้อยเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นซุมทีมงาน เจ โอ หรือช่องใหญ่ช่องหลักจังซี้มาก็ก็เป็นเรียวๆเลยครับบ่ได้ไปเตรียมเตรียมไมค์เตรียมนั่นนะครับแล้วก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายเลยมันเป็นบรรยากาศที่เรียวๆนะครับได้บรรยากาศแต่ถ้าไปเตรียมจังหวะถือไมค์เข้าไปเนี่ยพี่น้องอัน คุณย่าคุณยายพ่อพ่อแม่แม่บางเทื่อเพิ่นก็ตื่นถ้าหลายเพิ่นก็เก่งแล้วก็อีกอย่างในการดำเนิน ดำเนินรายการในการสัมภาษณ์นะครับในแนวทางของเฮาหรือหรือ คอนเทนต์หรือสคริปต์ที่เฮาสิคิดบางเทื่อเฮาบ่ได้เตรียมกับเพิ่นมันต้องเป็นการถามนะครับเปิดประเด็นถาม ถามทางนะครับเปิดประเด็นให้กับทางพ่อพ่อแม่แม่ FC ว่าเฮาสิไปในทางนี้เพราะว่า ก่อนสิถ่ายคลิปบางเทื่อก็ถามเพิ่นขออนุญาตเพิ่นก่อนเพิ่นก็แต่แม่ หรือฉันเว้าบ่ได้เด้เว้าบ่เป็นก็นี่แหละครับบางเทื่อเฮาก็เลยได้มีการพูด นะครับ โปรยเปิดหัวเปิดประเด็น เป็นหยังก็ก็มีเม่นอยู่นะครับบางเทื่อก็ต้องมาไม่ต้องพูดแทรกนั่นนั่นโน่นนี่นั่นไปมันไม่บ่แม่นว่าแทรกบางเทื่อเพิ่นก็ไปต่อบ่เป็นก็ส่งซิกให้กันแล้วก็ เอ่อเราก็ต้องได้เปิดหัว จุดนั้นว่าเออเราจะ พูดไปในแนวทางนี้นะครับนั่นคือในการดำเนินรายการในการทำงานถ้าบางเทื่อก็ ทำไม่ถูกใจหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมเพราะว่า เราก็ ภาคสนามนะครับการทำงานภาคสนามมันบ่ได้เตรียม เตรียมสคริปต์หรือในรูปแบบเหมือนห้องสตูห้องอัดนะครับแล้วก็ เราก็ถือว่าเราได้ดำเนินการใหม่นะครับอันนี้เลยออกประเด็นนี้เลยออกมาคุย กับพี่น้องมาชี้แจงนะครับว่าในการที่ แนวทางในการทำข่าว หรือสัมภาษณ์หรือเจาะประเด็นนะครับ พ่อพ่อแม่แม่แต่ละงานนะครับถูกใจพี่น้องบ่ คอนเทนต์หรือหัวข้อที่ที่แนวทางการทำข่าวทำคลิปแบบนี้ พี่น้อง ชอบบ่เห็นชอบบ่เห็นคือบ่นะครับแนวทางของ หนุ่มสอนะครับไปทางนี้พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ FC ว่าจังใดเม่นมาในคลิปนี้นะครับเด้อเม่นมาในในคลิปนี้ล่ะ มาให้กำลังใจหรือมาแนะนำ บอกกล่าวกันได้นะครับเพราะว่าแต่ส่วนการติดตามอีหล่าหรือทำข่าวนี่ก็ด้วยที่ ก็พูดหลายๆครั้งแล้วนะครับว่าในการที่เรามาทำอ่า เป็น อ่าทำข่าวทำ YouTube ของ สาย เจ โอ วัน เจ โอ ทู นี่คือเรามา ลงทะเบียนเรียนรู้โซเชียลกับบอสโจที่ทาง วงทางบอร์ดเพิ่นเปิดนะครับเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงนะครับประชาสัมพันธ์ของ องค์กรสาวน้อยและก็ศิลปินในวงนะครับซึ่งทางหนุ่มสอก็มาทำในส่วนของข่าวองค์กรข่าวอีหลาน้อยเฮานะครับจังใดก็ ฝากพี่น้องติดตามนะครับผลงานนะครับก็ ก็ คือถ้าไม่ได้ออกตามวันไหน ไกลหรือไปกรุงเทพบ่สามารถเข้าไปได้ก็สิหาข่าว นะครับทำข่าวทำคลิปนะครับบางเทื่อก็อาจ บ่ค่อยได้ลงครับแต่มีงานนะครับงานเร่งด่วนงานประจำตัวเองหรือภารกิจบางเทื่อมันก็ในการทำข่าวห้างเทื่อถ้าเฮาหาข่าวข้อมูลบ่ทันก็บ่บ่กล้าที่สิลงนะครับบ่กล้าที่สิลงปานใด นะครับหรืออาจจะทำบรรยากาศถ่ายบรรยากาศในพื้นที่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับจังได๋ก็ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับติดตามแต่ผมก็คิดอยู่ว่าจะทำตามอ่า อ่า ข่าวที่เราเคยตัดตัดก่อนที่เขาสิมาเฮ็ด เจ โอ นี่ ทำ YouTube เนี่ยเราก็เป็น FC เบิ่งข่าวอีหล่าเบิ่งนี่ใจผมเนี่ยอยากตามแบบ เคยเบิ่งคลิปพวกยังยังแม่คู่ไหมครับแม่คู่ที่เพิ่นอยู่อุบลเห็นไหมครับ แม่ครูครูเอื้อง ครูเอื้องพรบ่เงื่อนจังได๋พี่น้องก็เม่นมาผมก็ยังอยากตามตามตามชีวิตเพิ่นเลยครับช่วงว่าช่วง ที่เพิ่นป่วยเพิ่นรักษานะครับนี่ผมอาจจะเป็นถือว่าเฮาอาจจะเป็น เป็นเป็นผู้ เป็นเป็นเป็นเอาเอิ้นว่าหยังล่ะเป็นผู้ติดตามเป็นสื่อหรือเป็น เป็นทูตทูตทูต ทูตสื่อสารเอาใส่คำว่าทูตสื่อสารสื่อสาร หมายถึงว่าสื่อสารนี่คือไปนำข้อมูลนำสารว่าเบิ่งว่าตอนนี้แม่เพิ่นเป็นจังไดหรือแม่นอยู่ลูกสาวคุณครูเพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube ผมก็ก็เบิ่งอยู่แต่แต่ถ้ามีโอกาสผมก็อาจจะไปทางโน้นหรือมีแสดงทางโน้นไปไปท้ายวงเฮาก็มีแวบก็สิได้ขออนุญาตเพิ่นไปเก็บบรรยากาศให้เฮาหรือไปพื้นที่หม้องใดที่อย่างของผมไอ้แม่ตู่ที่เคยให้เสื้อเพิ่นไปร้อยเอ็ดจังซี่ผมอาจจะไป เจาะประเด็นเจาะข่าวถามเรื่องข่าวข้ามาก เราสู่พี่สู่น้องฟังนะครับพี่น้องคิดเห็นจังใดก็ เม่นมาได้นะครับเด้อนะครับในการทำจะทำ ข่าวทำเจาะข่าว เจาะเกี่ยวกับ FC อีหลาน้อยเฮานี่นะครับที่เว้าถึงในมุมที่ ที่ดีแล้วก็ความรู้สึกแต่ละคนที่มีกับอีหลาจังใดก็ ถือว่าเฮาเป็นหัวใจดวงเดียวกันนะครับที่เข้ามา support มาสนับสนุนมาเชียร์อีหลาน้อยเฮา จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดำให้นะครับจะในคลิปนี้นะครับถือว่ามาคุยประเด็นกันเรื่องจะทำ แนวทางการทำ เจาะประเด็นข่าวนะครับเจาะข่าว อีหลาน้อยเฮานะครับจังใดก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันครับเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ